ตั้งนาน ไหนบอกว่ามาไม่ได้อะคุณ
แสตมป์มาไม่ได้
แล้วนี่ใคร
อันนี้เป็นร่างโคลนของแสตมป์ครับ
ครับ
สโตน อภิรัตน์ครับ
เดี๋ยวนะครับ โซนคนดูแถวเนี้ยเขาเรียกด้านหน้า มุกอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าด้านครับพี่ หน้าด้านมากเลย
อันนี้ผมไม่ได้เล่นมุกเปล่าๆนะ
จริงเหรอ
ทุกคนครับขอต้อนรับนะครับสู่คอนเสิร์ต AIS Music Store KK Box Present Stone Wi-Fi ครับ
เฮ้ย
นี่เปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อคอนเสิร์ตเรียบร้อย
ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
คอนเสิร์ตอะไรชื่อหน้าไปโหลดหนังโป๊มากเลยนะครับเนี่ย
Stone Wi-Fi
แล้วคุณดูโอ้โห แต่งตัวแต่ละคนที่เห็นครั้งสุดท้ายในพระเอกเอวีนะครับผม
เป็นนักวิทยาศาสตร์ไง
ดูโรคจิตมากเลยคนเนี้ย
เตรียมคือทำการทดลองแล้วคลอดผมออกมาใหม่สโตนไงสโตนน่ะ
นี่หน้าด้านมากเลยนะครับ
นี่คิดมาเยอะมากเลยขอบคุณเขามากเลยนะ
โอเคโอเคโอเค จะสรุปสโตน Wi-Fi
วันนี้สแตมมาไม่ได้นะครับทุกคนพ่อผมฝากขอโทษมาด้วยนะครับ ผมเป็นลูกชายของเขา
โอเคครับ
พี่สโตนนะครับก็
ถ้าจะอย่างนั้นก็
ฝากว่าให้ดูแลทุกคนที่มาซื้อบัตรมาดูสแตมไซไฟ
ขอเสียงให้สโตนหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ไม่เคยเจอกันเลยครั้งแรก
วันนี้ครั้งแรกนะ
ผมเพิ่งคลอดเมื่อกี้
โอเค
แต่ผมมีชีวิตอยู่บนโลกได้แค่2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
จบคอนเสิร์ตนี้สโตนจะตายทันที
<laughs> เอาครับพี่แล้วกันครับพี่ครับ
อันนี้เพื่อนพ่อผม2 คนครับคุณฟักกิ้งฮีโร่และกล้าวจุกขอเสียงปรบมือให้เพื่อนพ่อหน่อยครับ
ครับ ครับผม เชิญครับอาจารย์
เจอกันเพื่อนเพื่อนพ่อ
สุดยอดครับสโตน
เพื่อนพ่อ
โห แล้วแต่พี่แล้วกัน
ไม่ดีใจเลยเหรอ ตอนที่ประชุมกันว่าเราจะไปต่างจังหวัดกัน ลุ้นกันทั้งออฟฟิศนะครับว่า เอ๊ะ ปกติมันเล่นตามผับ ตามบาร์ตามเทศกาลลำไย เทศกาลหอยเทศกาลอะไรก็จะมีคนมาดูก็อาจจะเป็นคนที่ติดตามมาดูงานแล้วก็แวะมาดูพอดีเอ๊ะเราจะจัดคอนเสิร์ตขายบัตรของตัวเองเนี่ย จะมีคนมาดูไหม ขอบคุณมากครับ บัตรฟรีล่อไปครึ่งหนึ่งแน่ๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นให้ ดีใจที่มาก็ดูมาดูแล้วก็ดีใจแล้วนะครับ เปิดไฟให้ดูหน่อยได้ไหมมีใครมาบ้าง คนที่ได้บัตรฟรีมาจะหลบตาเล็กๆผมจะเช็คดูได้ คนนั้นแน่นอนเลยนะ คนที่บัตรไม่ฟรีเนี่ยจะเต็มใจมากและยกมือขึ้นมา ดีมากดีมากตอนนั้นว่าง3ตัวเดี๋ยว เอาออกได้ไหมผมไม่อยากเห็นเลยอะ คือ นี่เป็นจังหวัดแรกที่เต็มจริงนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ดีใจแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะเช็คว่ามีใครมาดูเราบ้างนะครับ ผู้ชายยกมือขึ้นมา ขอเสียงผู้ชายโห่ร้องหน่อย ดูซิว่าผู้หญิงผู้ชายใครมามากกว่ากันผู้ชายร้องตามผมนะจ๊ะ ผู้ชายร้องตามผมนะครับ ว้าว ผู้ชายว้าว อีกทีหนึ่งว้าว ชูมือด้วยว้าว พ่อผมที่กลางๆไปก่อนนะครับเพลงต่อไปเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้มชุดที่2นะครับ เป็นเพลงช้าๆนะครับหลังจากเราบิ้วมา 4-5 เพลงแล้วเฮ้ยมีคนมานั่งตรงนั้นนะครับ เป็นทีมงานหรือเปล่าครับเนี่ย สวัสดีครับพี่ มาสายนะเราอะ เราเล่น ขอบคุณมากที่มาครับพี่ เอาใครเอาขนมมาให้สักหน่อยเนี่ย ตอนนี้เต็มหมดแล้วจ้า มีตรงไหนว่างอยู่ก็เอาของวางๆไปนะ ขอเล่นเพลงช้าสักเพลงครับเพลงนี้เป็นเพลงชื่อว่าครั้งสุดท้ายครับ
มันไม่มีความหมายถ้าหาก
ผมก็เล่นได้
ฉันก็คง
เพราะมากครับ
เพราะฉัน ความรู้สึก ในประโยค
เพราะมาก
เธอไม่เคยได้ยิน เธอไม่เคยได้ยิน No เธอไม่เคยได้ยิน เธอไม่เคยได้ยิน เธอไม่เคยได้ยิน
เป็นเพลงของพ่อผมเองนะครับ